นี่นะครับช่างขวัญขอบคุณที่ได้เจอกันนะครับช่างขวัญโอ้ช่างขวัญ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมไปส่งข้าวข้าวส่งส่งอะไรด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้คือเขาตามตัวอยู่
อ๋อ
ป้าตัวพี่น้อง
สวัสดีเอฟ
นี่
ซี ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเอฟซีครัวลุงเด่น Family อย่างเป็นทางการนะครับพี่น้อง วันนี้อาจจะเปิดหัวคลิปมาค่ำๆหน่อย แต่ว่าเรามีแขกคนสำคัญ
มืดด้วย
แล้วก็มีวันเป็นวันสำคัญด้วยวันนี้
ค่ะ
นะ
วันนี้ก็อ่า ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะแต่ว่า
อ่า
อืม
Happy Birthday นะเล่เออ
ค่ะ เป็นหลานคนนึงก็เลยไม่ไม่รู้จะเอาอะไรให้ตาเล่แล้วก็เลยแบบคุยกับลุงเด่นคือเรื่องของเรื่องก็คือแบบว่า
อ่า
อืมเห็นตาเล่บ่นบอกว่า ถ้าโทรศัพท์เครื่องไหนใช้
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เอามาให้ตาเล่หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอดีเออ เราก็เลยบอกว่าลุงเด่นวันนี้วันเกิดตาเล่
อ่า
ค่ะวันเกิดน้าเล่เนาะ
ครับผม
ก็เลยบอกว่าน้องไฟก็เลยบอกว่า วันนี้เป็นวันสำคัญของน้าเล่ก็เลยบอก
ไม่รู้ว่าคนอื่นจะซื้อให้หรือเปล่าไม่รู้นาเล่ก็ลูกหลานหลายเหมือนกันนะ
ใช่หนูก็เลยไปไปแอบซื้อของขวัญวันเกิดให้น้าเล่ค่ะ
ครับ
ก็
แล้ววันนี้เรามีแขก
อาจจะไม่ได้มากไม่ได้มายราคาอาจจะไม่ได้แพงมากแต่ว่า
อ่า
ก็อยากให้นะได้ไปดู YouTube เล่น Facebook อะไร
อ่า ของของนาเล่ตอนนี้มือถือแกมีอยู่แต่ว่ามันลายมันลายจอมันลายลาย
หน้าจอมันแตกค่ะเอฟ
อ่า
ซี ค่ะมาเดี๋ยวมาดูกัน
อืม อืมดูหน่อยหน่อยวันนี้เรามีแขกมาด้วยนะครับพี่น้องวันนี้ ทีมงานป่าแน่อันแน่ออนทัวร์มาแล้วนะมาถึงบ้านแล้วนะเออ
นี่ มันมาจาก สินธานีด้วย <laughs> ก็
อ่า
นี่เป็นใบเสร็จซื้อมาแบบ รู้ตอนเย็นก็ไปซื้อให้ตอนเย็นเลยเด้นี่อันนี้สินธานีฝากมาให้ลุงเด่นนะคะ
อ่า อ่า หืม
จ้าลุ้นโชคอะเพิ่นว่าจับรถมาใส่
อืม
เอาเป็น
อ๋อ
<laughs>
ก็พอพอราคาก็ว่า
ค่ะ
อ่าก็ไม่มากไม่มายมากอ่า
ก็ ไม่ได้มากไม่มายเนาะแต่ว่า
ก็ใช้ดีกว่าที่มันดีกว่าที่แกใช้อยู่ละทุกวันเนี้ยนะ
ก็เป็นของขวัญหลานคนหนึ่งที่สามารถทำ
ครับ
อ่า ให้ของขวัญได้ค่ะ
ตาเล่
ไม่มากไม่มายก็
อ่า
เป็นน้ำจิตน้ำใจให้ตาเลยนะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเก็บไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวเธอไปพาไปดูแขกก่อนไหมเดี๋ยวเธอจะพาไปบ้านนาเล่อยู่ไม่ใช่เหรอ
เอาไปด้วยค่ะเดี๋ยวหนูอาจจะไปกับรถมาดาม
มอเตอร์ไซค์เหรอ อ๋อ
กับมาดามค่ะเพราะว่ามาดามไม่มีเพื่อน
ไปกับมาดามน้อง อ๋ออ๋อไปไปดูสิ วันนี้คนที่รอติดตามนะคลิปเต็มๆนะต้องรอดูนะครับพี่น้อง
ค่ะ
อ่าป่าแน่อันแน่ออนทัวร์
พาดพาดพาดหัวช่องมาตั้งหลายหลายหลายคลิปแล้วนะ
อืมวันนี้เจอจริงนะตัวตัวตัวเจอของจริงแล้ว
วันนี้เจอตัวจริงละเดี๋ยวดูดูดู
อืม นี่ปิดฝาน้ำแข็งให้พี่หน่อยนะเดี๋ยวพี่จะหมด วันนี้ดีใจมากนะครับ สวัสดีอันแน่ออนทัวร์นะครับวันนี้ครับ
โอ้โห สวัสดีครับผมอันแน่นทัวร์นะครับ
สวัสดีครับครับอ๋อ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ
ครับ
หน้าตาผมอาจจะเปลี่ยนนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า มา
ไปทำอะไรมาพี่แอนไปทำอะไรมา
มาทางแม่ฮ่องสอนกินข้าวเหนียวเยอะครับ ก็เลย กรามใหญ่นิดหนึ่งนะครับ
หรือว่ากิน
อ๋อ
ฮะ
แม่เยอะไปหน่อยไม่ใช่
ขอบขอบ
เอ่อจากจากจมูกโด่งๆกินข้าวเหนียวเยอะมันก็เลยเอ่อแฟบนิดหนึ่งนะครับ
ขอบคุณสำหรับปลาสะแงะนะครับป๋าแน่
ครับ ครับผม
ครับแต่ว่าเสียงเสียงป๋าแน่ก็เปลี่ยน
แล้วเดี๋ยวดูช่างขวัญนะช่างขวัญมาเอาดีงัวอยู่
ไม่ได้เสียงเสียงป๋าแน่ก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนไปนิดนึง
เปลี่ยนเปลี่ยนไปหมดครับ เพราะว่าไปศัลยกรรมที่เกาหลีมาครับ
อืม อ๋อทำอย่างนี้เอง
ครับ
โดน complain นะแบบนี้ถ้าหมอทำโดน complain นะคะเนี่ย
มันยังไม่ได้ไป
ฮะ
กำลังว่าจะไปเฉยๆวันนี้เรามีเจ๊ใหญ่มาจากเกาหลีใต้นะ
อ๋อ ใช่ฮะ
อ่าเพื่อนรัก
เดี๋ยวอ๋อเกาหลีใต้ถูกต้องครับ
อ่า
เลยนะ
เพื่อนรักของน้องฝ้ายเขาอยู่นี่ถ้าไปทำมาปุ๊บหน้าเป็นอย่างนี้หรอกช่างขวัญก็ต้องเป็นแบบ
ถูกต้อง อ่า ผมอันแน่ผมอันแน่
อันแน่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 
อ๋ออันนี้เอาเอาลืมไป
ช่างขวัญอยู่นี่
คุณเมาหรือ
ผมลืมไปไปอ๋อ
ช่างขวัญอยู่นี่
เปล่า
ช่างขวัญอยู่นี่
ช่างขวัญนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป้าขวัญ
เมาดีงัวใช่ไหม
ช่างขวัญทำทัวร์ครับ
อ๋อ
ทุกวันนี้ทำทัวร์ไอ้นี่เลย
อ๋อขับรถตู้แล้วเหรอครับ
นั่นแหละที่ว่าไปลบสิบสี่ศพสิบสองศพอะไรเนี่ยผมทำทัวร์อยู่นี่
อ๋อ
แล้วก็ดีคดีมาอยู่บ้านบ้านลุงเด่นครับ
อ๋อ โอ้อันนี้ตามกระแสมากเลยนะข่าวใหม่ใหม่เอี่ยมเลยเนี่ยอืม
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็ตอนนี้ก็ชดใช้ยังไม่หมดเลยครับ
โอ้ยสงสารช่องน้องไฟ
คิดถึง คิดถึง ถือก่อนถือก่อน คิดถึงมากเลยนะครับช่างขวัญขอบคุณที่ได้เจอกันนะครับช่างขวัญโอ้ช่างขวัญ
ขอบคุณ เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เออ
อย่าลืมไปส่งข้าวข้าวส่งส่งอะไรด้วยนะเพราะว่าตอนนี้คือเขาตามตัวอยู่นนยังไม่มีตังประกันตัวเลย
อ๋อ
ช่างขวัญเหรอ
พอดีว่า
ช่างขวัญเอา
ช่างขวัญช่างขวัญช่างขวัญทำทัวร์
งั้นผมว่าช่าง
โอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเดี๋ยวอย่าจะโดนดราม่า
ช่างมันเถอะดีกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีอันนี้อันทอยยังเป็นทางการสวัสดีคร
สวัสดีครั
บสวัสดีอันนี้อันทอยัสวัสดีครับช่างขวัญ
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับช่างขวัญอืม
อ่าที่แน่ๆสวัสดีมาดามของเรา
ครับ
เนี่ย
กันนะค
สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีครับ
ะ
รับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาดาม
มาดาม
มาดามไม่ใช่มาดามธรรมดา
น้องบอล
เรียกบอลก็ได้
นะ
เออ
อ่าน้องน้องบอลคนสวยด้วย
ค่ะสวัสดีน้องฟิงค์นะคะ
อ่า สวัสดีจ้าน้องฟิง
เวลา
เอซ่าเอซ่าของน้องฝ้ายนี่เอง
ปกติปกติรู้ไหมช่างขวัญสนิทกับใครกล้องแพนกลับมา
ฮะ อ่าฮะ
ช่างขวัญสนิทกับใคร
สาวัต
ไม่ใช่
ใคร
สนิทกับแม่น้องบอลมาก
อ๋อเจ๊แมมเจ๊แมม
มากำจอกกำจอกกับแม่เจ๊แมมอ่า
เจ๊แมมเจ๊แมม
อ่า
เต้นเต้นกันแดนกันอยู่สนุกอยู่ส้นุกอยู่
โอ ย
สนิทกับนี่ดี
สนิทไม่สนิทก็ผมหัวซุกเข้าเต็นท์อ่ะ
อ่ะ
ไม่ได้นี่เลย
วันนั้นเจอยายทันเจอเจ๊แหม่มก็ไป
เดี๋ยวนะ
สองคนนี่
จ้าปะ
ช่างขวัญวันนั้นอ่ะคือก่อนจะลา เต็นท์ไม่ได้รูดซิปแล้วก็
ไปเลยเรียบร้อย
นอนเลยเจอเจ๊แหม่มกับเจอยายทันนะวันนั้นนะ
ยังทำไปไหนไฟวันนี้
เจอ ไอเขาเรียกอะไร
ยาย ไอเนี่ยเอาเอาเอาเขา
น้ำสกัด
ว่านเขา
โคลอฟิลจากข้าวบ้านเรา
ทำให้ช่างขวัญเปลี่ยนไป
สีขาวๆน่ะ
นั่นแหละ
ช่างขวัญต้องสู้ตายกะเจอใหม่ๆเนี่ยส่วนมาก เอฟ ซี ผมนะถ้าใครมานะ
ครับ
ถ้าว่านี่ก็จะดีใจว่าเจอ เหมือน จริงๆอันนี้พูดตรงๆนะเวลา เอฟ ซี มาเจอเราเนี่ยเขาเหมือนกับเราเวลาเราคุยกับ เอฟ ซี เนี่ย มันเหมือนเป็นญาติกัน
ครับ
มันเหมือนกับอยู่ด้วยกันมาเป็นปีๆเป็นหลายๆปีเวลาเขาคุยกับเขาก็ อันนั้นนะอันนี้นะคุยกันแบบรู้เรื่องกันแบบ เจอกันปุ๊บคุยกันปั๊บเนี่ยก็จะเป็นแบบมิตรภาพเป็นญาติกันไปเลย
ครับ
อ่าแล้วเวลาเจอกันแบบมิตรภาพปุ๊บเนี่ยเวลากินกันไปกินกันมาเนี่ยส่วนมากเขาจะกลับไม่ค่อยได้ เอฟ ซี ผมอ่ะ
อ๋อ
อ่าก็คือแบบอาจจะแบบ อันนี้นี่แหละ
เออ
แต่แต่พี่เน่ก็เจอแล้วนี่
เจอครับเจอเจอ
เจอคุณแม่น้องบอลแล้วเนาะ
แต่อ่า
เจอแล้วเขาเรียกผมอะไรพ่อใหญ่
พ่อแยน
อ๋อ
พ่อใหญ่แน
ที่เออ่เขาบอกติดตามตลอด
เออแล้วก็พ่อใหญ่
ฮะ
ติดตามตลอดนะ
เลย ครับ
อันนี้อันทัวร์เวลาที่ที่ที่บ้านจะทันอ่ะ
น่ารักน่ารัก
แล้วเขาก็ดู
วันนี้เจอลูกสาวก็น่ารัก
ดูดูเหมือนเด็กด้วยนะคุณแม่นะ
ใช่ใช่
เออ
อืม
ก็เลย
ก็ก็เป็นแม่ใครล่ะคิดดูสิ
แม่น้องน้องบอมนะ
จ้านี่
เราแก่กว่าแม่
ฮะ
ไอ แม่แม่น้องบอลเนี่ยไปอยู่เกาหลีมาเหมือนกันเนาะแล้วก็ไปเจอกับยายทันเป็นกินแล้วเป็นเที่ยวด้วยกันว่างั้นเถอะแต่ว่ายายทันกับยายแหม่มเจ๊แหม่มมานั่งด้วยกัน
อืม
อย่าทันเป็นแม่เจ๊แหม่มเป็นลูก
เป็นแม่เจ๊แหม่มเป็นลูกกันเลย
เอาเหรอ
ไปด้วยกันใช่ไหม
เออ
อ๋อดีดู
ยาย
อ่าที่โทแต่ว่า
คนละอย่างกันแหละ
ครับ
เป็นพี่กับน้องกัน
อ่า
ครับ
ตำจอกกินแล้วแก้วด้วยกันแต่ว่า
ลุงเด่นนะชอบแซวน้องฝ้ายอ่ะเธอเธอเธอมานี่มาถ่ายรูปกับ
ว่าไงเออ
กับกับกับแม่แหม่มหน่อย
กับแม่
อ๋อ
อ่า
แล้วเขาก็จะไปเปรียบเทียบแล้วก็ดูแบบโอ้แก่มากเลย
ถ้าใครจำไม่ได้ก็คือเจ้าของมาริยารีสอร์ทเท่านั้น
ค่ะ
น่า
รีสอร์ทบ้านร้านรีสอร์ทหลังใหญ่ๆที่อยู่หน้า บ้านหลังหวายเรานี่แหละ
แม่เลี้ยงแม่เลี้ยง
ก็คือแม่ของน้องบอลนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
พรุ่งนี้เราจะได้ฉลองรถใหม่ด้วยนะ
อืม
อืม
อะไรละ
ขอขี่สักหน่อยเถอะ
อยากนั่งจังเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย
อยากได้จังเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ที่จริงเจบอลเขาอยู่เกาหลีเขาขี่นู่นอะไรนะ
ซาเล้ง
ไม่ใช่ซาเล้ง
อย่าพูดอย่างนี้
อะไรเนี่ยอยากได้อยู่สีก็แป๊ดเกินอะไรนะ
ไอ้รถ
พอร์ตอะพอร์ต
เต่าเต่ารถเต่ารถเต่า
ปอร์เช่อืม
อืม
อืม แซ่บ
บอลบอกว่าอย่าไปขับเอาเลยว่ะ
เดี๋ยว
ดูดน้ำมันจวบๆเลย
อืม
เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำแทนเนี่ย
มันกี่มันกี่กิโลลิตรอะน้ำบอล
ไม่รู้คือแบบแป๊บเดียวมันก็หมด
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนเดี๋ยวถามก่อนถามคนเกาหลีหน่อยที่ที่เกาหลีใต้เนี่ยน้ำมันลิตรเท่าไหร่
เออจะถามอยู่แล้ว
อ่า
อ่าพันกว่าวอนก็ประมาณยี่สิบกว่าบาท
โอ้โหถูกว่ะโอ้น่าไปอยู่นะ
ถูกกับไทย อืม ขนาดเธอขับลิตรละยี่สิบบาทเธอจะว่าแพงอีกเหรอ
น่าไปอยู่นะ
เต็มถังเนี่ยก็ประมาณ แสนนิดๆก็ประมาณสามพัน
ที่นั่นมี
สองพันกว่า
โอ้ย
อ่า
แต่มันจะไม่รู้ว่ามันเปลืองเพราะอะไรมันแบบสตาร์ทปุ๊บมันลงวูบอะ
บาบอม
หรือว่าเธอสตาร์ท
อืม
มีอาชีพลุงไหม
อืม
อะไรนะอะไรลุงอะที่มันมีอาชีพไหมลุงลุงอาชีพที่ว่าคุยคุยกับที่เขาชอบเรียกลุงไปคุยด้วยอะเช่าลุงอะเออเช่าลุงมีไหม เช่าลุงญี่ปุ่นมี
ฮะ
เออเออ
ญี่ปุ่นมีเช่าลุงอะ
เช่าลุงไปคุยด้วย
เอ้ยมันมีแต่อันนี้นี่พี่อะไรนะที่แบบเช่าเพื่อนเหรอ
โอโอป้าโอป้า
เช่าเพื่อนเหรอ
เอ
เออแต่ว่า
อ่า
อ
มีเช่าลุงไหมเดี๋ยวจะไปสมัครอยากไปอยู่เกาหลีแล้วน้ำมันถูก
เออ
ถ้าจะต้องมีเช่าลุงเราก็ต้องเช่าแบบสบายใจสิคะแบบมองเจอแล้วอู
เออ
เอ้
อย่าง
เออก็
อสบาย
เงี้ย
นี่แหละ
ตาสบาย
สบาย
นี่เดี๋ยวงั้นอันนี้ไปเลย ศัลยกรรมที่
เกาหลี
น้องบอลกลับมานี่อันนี้อันโทนี่คือแบบตึงหมดเลยนะ
เออ
จะตึงแบบแล้วก็แบบ
หูหู
ไม่หู
โอ้
หู
โดนหยิกเหรอ
หู เฮ้ยหูตึงไงไม่รู้ไม่ค่อยยินไงแก่แล้ว
อันแน่
เช็ด
อันแน่ไม่ได้ยินทีอันแน่ป๋าป๋าไม่ได้ยินเลยใช่ไหม
ครับ ไม่ยินครับ
อ๋อ
โอ้โหตึง
หมดเลย
เออดีนะ
ตึงคนละอย่าง
เออน่าไปนะเกาหลีนะอาชีพ
เออ อืม
คันมันก็ถูก
เช่าเพื่อน
ผู้หญิงก็สเออเจ้าเพื่อนต้องอายุไหนครับเช่าเพื่อนอ่ะ
ไม่แน่ใจยังไม่เคยเช่าเลยค่ะ
คือคือ
เดี๋ยวผมจะไปทำงานด้วยนะ
คือคือคือวันนี้อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ เพราะว่าถ่ายกับป่าแน่นี่คือเออถ่ายน้องบอลถ่ายย้อนแสงหน่อยนะก็จะเห็นแบบเออไม่ไม่ได้ขาวมากขนาดนั้น
คนยิ่งไม่สวยมันก็แบบ
อื
เออมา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 เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะ
ม เอ้ยอยู่อย่างนี้พูดอย่างนี้
นี่อืม
ต้องสวยๆหน่อยเธอ
ได้ไงเดี๋ยวคนดูแบบ
นี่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 ขาวจั๊วเลยไหมล่ะเออนี่หน้าสดเลยพี่น้องดูดิโอ้โห
ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ โอ้ยลุงเด่นหนูอาย
เอาสวัสดี สวัสดีอย่างเป็นทางการฝากฝากฝากด้วย
สวัสดีค่ะ อ่าถ้าใครอยากไปทำศัลยกรรมเกาหลีนะคะราคาตรงจากโรงพยาบาลไม่มีบวกเพิ่มแต่ว่าได้การบริการที่ดีกว่าติดต่อเบลล่าเอเจนซี่นะคะเดี๋ยวจะแปะ
อืม อืม อืม
เพจไว้ให้
อ่า
อืม
ถ้าบอกว่ามาจากลุงเด่นหรือมาจากฝ้าย
ได้
ลดพิเศษเลยค่ะ
อืม
ก่อนก่อนที่จะไป search หาลองลองไป search ดูว่าตอนนี้เขาใหญ่ออกทีวีไทยเนี่ยเกือบทุกช่องนะน้องบอกแล้วที่เรื่องจริงครับ
ไปดูรีวิวไปดูรีวิวของค่ะไปดูรีวิวของเราได้เลยนะคะบอลของเธอมีรีวิวในเครื่องไหมเพราะว่า
แล้วลองเอาเอาเอาไฟเปิดรีวิวให้ดูหน่อย อ่า อ่า
รีวิวเหรอคะ
เครื่องของเราใช้
รีวิวเยอะมากค่ะ
เอาเอาแบบเอาแบบที่เขาไม่ฟ้องเราเนี่ย
คือ ล่าสุดล่าสุดที่เธอไปทำโครงการตรงนี้ก็ได้
อ๋อกลับไปอันตันใช่ไหม
เออ
น้อง
คะ
ได้ได้
ฝ้ายก็
น้ำตาล
ฝากในช่องในใน
อ่า
Facebook น้องฝ้ายไว้แล้วนะคะ
เดี๋ยวให้ดู
โอ้ถ่ายอย่างนี้ขาวจ้อเลยน้องบอลเมื่อกี้ถ่ายเมื่อกี้หน้าดำปีเลยวะขอโทษด้วยนะ
หมายถึงว่าได้
อืม
ผมดำแล้วน้องเขาดำ
นี่แสงเข้า
อืม
น้องเขามาย้อนแสง
ก็ล่าสุดที่ที่ไปเอ่อทำกับคุณหมอแล้วก็ไบอันก็ประมาณนี้
อ่านดูนะ อันนี้คือบริษัทของจีนนะครับพี่น้อง
เราจะสนับสนุนความเท่าเทียมอะค่ะก็คือทุกคนสามารถสวยในแบบของตัวเองได้แต่
เปิดเสียงด้วยดิ อืม
อืม
ถ้าจะสวยเพิ่มมากขึ้นอยากจะสวยเพิ่มมากขึ้นก็คือปรึกษาทางเบลล่าได้เลยค่ะ
อ่าเปิดเปิดเสียงด้วย
อืม
ก็ประมาณนี้เองค่ะ
ไม่มีลิขสิทธิ์นะของเธอ
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคำถามหนึ่งคำถาม
ไรอันตันเอนเตอร์เทนเมนต์จัดการ
ค่ะ
แล้วน้องบอลต้อง
ประกวด Miss Fabulous International ปีที่สองมี
ตอบให้ได้แล้วก็บอกงบประมาณด้วยว่า
ได้ค่ะ
ผู้ให้ความ
ยังไง
ได้ค่ะ
สนใจร่วมงานอย่างเนืองแน่นได้รับ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงขอฟังแป๊บนึงนะ
อ่ะ
ความร่วมมือจากเบลล่าเอเจนซี่ศัลยกรรมประจำประเทศเกาหลีและประเทศไทย มีศาสตราจารย์ดรคิมฮันโจ ประธานโรงพยาบาลศัลยกรรมเอชประเทศเกาหลีใต้ร่วมสนับสนุนให้เกียรติร่วมงาน
ถ้าเกิดยังไม่มีความมั่นใจเดินเข้ามาหาเบลล่าได้เลยค่ะเบลล่าจะพา
อันนี้เจ๊บอลเหรอ ไม่ใช่มั้ง
อืมเจ๊บอลเจ๊บอล
คุณไปเติมความ
นี่เธอเหรอ
ใช่ค่ะ
มั่นใจไปสวยกับเบลล่านะคะ
지만 한국이 아시아에서 미의 기준 그런 입장이 있고 그 중심에는 한국에는 에이트 성형외과가 있습니다.
มาจ่ายเลยห้าพัน
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามน้องบอลก่อน
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะ น้องเรียน
ครับ
สมมุติว่าถ้าถ้าช่างขวัญอยากสวย
แบบแบบเนี่ยเอออยากลองอยากลอง
อยากสวยเอาอยากสวย
เออ
นะ
ทำหน้าทำตาทำหน้าอก
ช่างควรจะไปสวยถ้ามันมันเกินไป
จะจะทำได้ไหมอย่างเงี้ยจะทำจะทำสวยได้ไหมไม่เอาหรอกเอาทำสวยได้ไหม
ถ้าถ้าสวยนี่ทำ
ถ้าอยากจะเป็นอืม
ใจรักแบบว่าใจรักได้ไหม
สมมติ
สมมติสมมติ
ได้
มันก็ต้องได้อยู่แล้วอะค่ะ
แต่นะช่างควรหันมาช่างควรหันมาอ่ะเอาแบบแบบอยากสวย
เออ
เอออยากสวยหน่อยทำทำท่าหน่อย
ขอขอขอพูดพูดพูดสวยๆนะ
หนูอยากสวยค่ะ
คุณหมอนี่ตอมใจตายเลยเนี่ย
แต่ว่ามันทำได้เพราะ
เครียด
ได้แต่
ว่า
อ่ะ
ต้องปาดเยอะปาดเยอะหน่อย
เครียดเครียด
ใช่ค่ะ
อาจจะ
ไปเครียดไปห้าวันเลย
แล้วบอลเพราะว่าของของเรามันจะมีเครื่องสแกนใบหน้าของเรา
มีค่ะก่อนที่เราจะ
เออ
มีแผน
ศัลยกรรมแต่ละอย่างเราก็จะมีซี
อ๋อ
ที สแกนแล้วก็
อ๋อ
วิเคราะห์ทุกอย่างว่าต้องปรับตรงไหนเปลี่ยนตรงไหน
ผมแค่เสริมจมูกผมก็หล่อแล้ว
คือถ้าเพื่อนๆต้องการจะไปทำตรงนี้จริงๆเนี่ยเขาก็มีแบบการันตีให้การการเข้าไปทำได้
ใช่ค่ะเรามีอ่าใบเชิญจากเอเจนซี่ให้เลยเพราะว่าเราเป็นเอเจนซี่ที่ถูกต้อง
อืม
ถูกต้องตามกฎหมายที่สามารถนำต่างชาติเข้าไปศัลยกรรมได้โดยถูกต้องตามกฎหมายค่ะก็จะมีใบเชิญให้
อืม อืม พอข้ามไปปุ๊บโดดปุ๊บอย่างนี้ได้ไหมห้ามโดดเนาะ
โดดปุ๊บเราตายเลยค่ะ
อ๋อเออดูน้องฟิงค์เนาะ
อ๋อ เดี๋ยวน้องฟิงจะเป็นสาวเกาหลีคนต่อไป
อืมก็เอลซ่า
ฝาก
เดี๋ยวเป็น
อืม
น้าหนูอีกคนหนึ่งด้วย
เป็นเอลซี่
ฮะ
ได้ไหมคะ
เดี๋ยวลูกก็จะ
ฟัง
เขาให้เขาอายุลงสักห้าปีอะไรอย่างเงี้ย
เป็น อืมสิบปีสิถึงห้าปีมันน้อยไปโถ
อืม
อ๋อ
เธอก็พูดไป
โอ
อืม
สักสิบปีก็ดีนะ
เคโอเค
อืม
ได้อยู่นะ
นะ
อืม
พี่แน่ยัง handsome อยู่เลยได้ได้ได้
ได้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 
อืมดูเนี่ยดูเนี่ย
ได้ได้
นี่ดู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 ว่ายน้ำแบบเมื่อกี้อ่ะโอ้โห
ทางไหนอยู่
ว่ายังไงอ่ะ
พี่โยนห่วงยางให้เกิดไม่ทันอ่ะอ๋อไม่ใช่
อ๋อนึกว่าไปเจอสารแล้วก็อย่างนี้ไม่ใช่
ว่าไง
ว่ายน้ำอ๋อโอเค ก็ตอนนี้บ้านนาเล่เขากำลังมีงานกำลังแบบหาวันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์นะแต่ว่าผมก็จะฝากไปก่อนเดี๋ยวลุงเด่นกับเอ่อ
ครับ
ฝากกำลังใจให้นาเล่ไปผ่านน้องฝ้ายนะลุงเด่น
เช่นกันครับฝาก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 น้องไฟด้วย
นาเล่
ค่
นะ
อืม
ครับ
ะขอบคุณพี่แน่นะคะขอบคุณทุก
ครับ แล้วก็ช่างขวัญก็อาจจะ
เดี๋ยว
ร้อง
คน
อยู่นี่ต่อ
คาราโอเกะกันแถวๆนี้แหละ
เป็นกำลังใจให้นาเล่เนาะ
เดี๋ยวปาวัดทักมาเดี๋ยวปาวัดตามมา
โอ้ดีเลยดีเลยครับดีเลยครับ
ปาวัดตามมาอยู่
ดีเลยครับดีเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวป่าน้อยก็มาเนี่ย
ครับ
โอ้ห้าคนอยู่ด้วยกันไม่ได้นะเราอ่ะ
ทำไม
แต่อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะแล้วชวนกันไปไหนอ่ะ
มันมันไม่อยู่กับพี่กัน
อยู่กลางน้ำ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 
ชวนกันไปไหน ชวนกันไปไหน
อ่าไม่มีไม่มีไม่มี
อยู่กลางน้ำอ่า
โอ้บางคนก็จะออกไปอะไรนะคุณสิ
โอ้
อืม
ฝั่งนู้นฝั่งนี้ไป
เออ
เออ
อ่าอ่าอ่า
อย่างนี้เหรออ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวน้อยเบิ้มมาอีกโอ้
โอ้
ไม่อยู่กับพี่
น้อยกำลังจะตามมา
ใช่
เนี่ยขอยืมมือถือพี่หน่อยนี่
ได้ค่ะได้
วันนี้จัดเตรียมนู่นพี่น้องดูหมุนติ้วๆนั่นน่ะตึกตึกตึกอยู่เด้อไม่ใช่เอาเอาเครื่องเขียว
อ๋อ
อ๋อ
คือมีหลายเครื่องเถอะวะ
คืออะไรอ่ะ
ฮะ
คือมีหลายเครื่อง
คืออะไรเนี่ย
เปิด
แท้
เดี๋ยวเครื่องที่อยู่ใต้เบาะให้มีเครื่อง
เพลงให้ฟังนิดๆหน่อยๆ อืมอืม
กะ
เออกาว
อืม
ไม่มีแล้วไม่มี มันมีซิมอยู่ซิมซ่อนมีอยู่อ๋อไม่ใช่จังขวัญนะผม
อ่ะ อ๋อ อะไร
ได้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 
มันมีซิมที่ซ่อนไว้มีอยู่แต่ว่ามือถือซ่อนไม่มีนะครับ
บอล บอลเอาไฟไปด้วย
อืม
ครับ
มัน
อ่า
บอลบอลอันนี้อันนี้เอาเอาไฟนี่นี่
อ่า
นี่ sample ก่อน sample ก่อน
เนี่ย
ฟัง sample ก่อน
เดี๋ยววันนี้ให้น้องฟิงค์นะไปนอนบ้านนะไปนอนกับพี่ฝ้ายลูกเรียนก็
วันนี้วันนี้ขอยืมตัวหลานสาวจะพาไปเที่ยวงานมันเกิดตาเล่
ได้ได้ครับ
ครับ
ที่บ้านตาเล่
อ๋อ
อ่า
ยินดีครับยินดีครับ
แล้ว
ต้องขออนุญาตใครค่ะ
อ่า
ขออนุญาตตัวเขาเองครับ
อ่า
ใช่ขออนุญาต
แล้วก็จะขออนุญาตเอาหน้าต้าไว้นี่นะครับ
เออ
เชิญเลยค่ะ
<laughs>
เชิญตามสบายเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวอ่าถ้า
จัดไป เออ
หนุ่มๆ ก็
เออได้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 เออ
เออ นะครับเขารู้
เดี๋ยวพวกพี่จะก่อกองไฟกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอาฟืนมาก่อเนี่ยไล่ยุงไล่แมลงแล้วก็ปิ้งปลาปิ้งปูกันไป
ได้ยุงเลย
ขางัวยังขางัวยังไม่ได้กินเลยพี่พี่ดูหน่อย
สาธุ
มันเป็นอะไรเนี่ยกับขางัวพี่ตรงนี้ดูดิ
ไฟดับหรือเปล่าดูดิ
นี่ ขางัวยังค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลครับพี่น้อง
ไฟดับเลยนะ
หนูก็ยังเหลือเป็นตัวครับนี่ วันนี้บรรยากาศสวนครัวลุงเด่นสนุกสนานกันแน่นอนวันนี้ป่าแน่เอาแน่ออนทัวร์มาก็คือคงจะซอดแจ้ง
ครับ
อ่าคงจะซอดแจ้งแน่นอนพี่น้อง
ครับ
ก็เดี๋ยวตามไปดูอ่า Happy Birthday บ้านนาเล่นะอ่า
ค่ะ อาจจะให้ดูเป็นแบบบรรยากาศไปนะกันนะคะแบบ
อืม เดี๋ยวให้น้องฟิงค์ถ่ายได้น้องฟิงค์ถ่ายได้จี้
ค่ะ
ไม่
เลย
น้องฟิกก็ชอบเต้น
ฮะ
เธอโชว์ดิ
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องฟ้าจะเก็บบรรยากาศน้องฟิงค์ให้
เธอโชว์เธอโชว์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  โชว์
อ่า
ให้
โชว์ท่าก่อนโชว์ท่าก่อน
อ่าอ่าขอหน่อยให้น้องฟิงค์ อ่า
เธอไม่โชว์อย่างนั้น
อันนี้มันลุงอันนี้มันตัด
อันนี้คือบ้านนอก
นาต้าแล้ว
เขาต้องอย่างนี้วอยเอ
อันอันนี้เรียก
อ่า
กายภาพ
กายภาพค่ะ
อ๋อ กายภาพบำบัดเหรอครับ
อีโนยเราก็เหมือนกันแหละ
เออน่าจะน่าจะใช่นะมาป่าป่าลองดูป่า
อ่ะ
ได้เลย
ถึงเวลามา
วอเอเอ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 
เอ๊ะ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 
ลุงเด่นทำอะไรอ่ะ
ไม่มีเพลงก็เต้นได้
หมดแรงแล้วเนี่ย ลุงเด่นเป็นอะไรเนี่ยลุงเด่นเป็นอะไรหยุดได้แล้วหยุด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 
บอกเอ๊ะเอ๊ะบอกเอ๊ะบอกเอ๊ะ ไม่ต้องหยุดก็พอแล้วครับหัวเข่า
ปวดหลังมาก
หัวหัวเข่าครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนวดแล้วเนี่ย
อายุยี่อายุสามสิบไปปลายสามสิบต้นๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
เออ
เออเออโอ้ถ้าสี่สิบห้าสิบจะทำยังไงวะเนี่ย
แหละตอนแรก ลูกก็โอยก็โอ้โหตอนนี้สามสิบกว่าแล้ว ไปเดี๋ยวให้ผู้จัดการเขาไปเที่ยวบ้านตาเล่ต่อโรงเรียนกับ
สามสิบกว่า
ครับ
ผู้จัดการกับเอ่อ
ช่างฟ้า
ป่าแน่ช่างขวัญไปอยู่กันต่อ
ครับครับ
ฟังเพลงเบาๆร้องคาราโอเกะกันเพราะๆ
ครับ
ใช่ใช่
เปิดได้เปิดได้ไม่มีลิขสิทธิ์เพลงเนี้ย
เย่ เออ
บเสีย บเสีย
จบพอดีไง
ดี
เอ
จบพอดี
โอเค
เพราะมากเลยอ่ะ
อบาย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 
เดี๋ยวเราจะภาพตัดไปที่บ้านตาเล่เลยนะคะน้องฟิงขึ้นเลยค่ะ
จ้า
ทิ้งขึ้นเลยค่ะเปิดเปิดเปิดตรงนี้ออกพี่
ไปค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวอย่าพี่นั่งข้างหลังค่ะ
เต็มหน้า
เนี่ยตรงประตูพอดีอะค่ะ
น้องฟิงเอาของแล้วใช่ไหมคะ ฟิงฟิงนั่งข้างหน้าเลยนั่งข้างหน้ากับพี่บอลเลยอย่าพี่
เอาขึ้นเลยนะคะหนูหนูเอานี่ขึ้นเลยนะคะ
ดูจากขาแล้ว ดูจากขาตัวนั่งหน้าเลย
ไปแล้วนะคะบ๊ายบายสนุกกันนะคะ
บ๊ายบายครับ
อีหยังเนาะอีหยังเนาะเฮ็ดให้นั่นนี่เป็นจังไดล่ะ
อ่าอย่าง อันนี้อันนี้มาให้ตาเล่เด้อจากลุงเด่น
โอ้ ย อยาก
อ่า
อยากสิบหกอีกเที่ยเด้มื้อนี้นะ
จ้า อ่ะอันนี้แหละเป็น บ่บ่ได้แบบว่านี่ดอกเพราะว่าอ่า กำลังไปสั่งตอนมาแรงนี่ได้เพราะว่าหูจากเพื่อนเพื่อนรักบอกว่า
โอ้
วันนี้วันเกิดตาเล่นะก็เลยแบบว่าเออลุงเด่นกับน้องฝ้ายก็เลยแบบว่าอยากจะให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆจาก
โอ้ นั่นเลยก็เกิด
จากน้ำใจลุงเด่นกับน้องฝ้ายเนาะอืม ตาเล่ลองเปิดเบิ้ง
มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยๆสำหรับความคิดของไอ้หมู่น้องหมู่นงไห้ แต่ว่ามันอาจจะยิ่งใหญ่สำหรับตาเล่ซะเหลือเกินเพราะว่า มันตื่นตันใจเสียเหลือเกินปกติแล้วเรียก
โมโหได้เลยแบบเซอร์ไพรส์คือกันเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ก็บางครั้งนี่ก็เลยเซอร์ไพรส์ตัวเจ้าของเองว่าทั้งๆที่ว่า วันทั้งวันนี่กำลังจะมาฮู้ว่าเออวันนี้เป็นวันที่ เออวันพิเศษของไอ้นั่นนะ แม่นแม่แม่สำหรับผมนี่ทุกวันเป็นวันที่สำคัญสำหรับ ผมอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อนี้ มีคนบัดนี้บัดนี้ผมมีคนสำคัญในเมื่อนี้แล้วทุกคนก็ให้ความสำคัญนำขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณหลานๆขอบคุณพี่ๆหมู่ป้าหมู่ลุงทุกท่านทุกคนเด้อทั้งขอบคุณทางมาดาม <laughs> หน้าดามนี่ได้พิเศษนำแล้วขอบคุณลุงเด่นแล้วก็ทีมงานคนที่ว่าเออคนที่มี
ค่ะ
ใจซึ่งกันและกันอยู่ตอนนี้
จอยกินเหล้าอ่ะ
ขอบคุณขอบคุณอีกครั้งครับผมขอบคุณหลายๆอ่า
สูง
เปิดได้ป่ะ
แกเบิ้งแกเบิ้ง
นี่ใช่ไหมคะ
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาให้
แกเบิ้งอ่า
ป้าตัวพี่น้อง
แอปเปิลแอปเปิล
โอ้โห นี่ครับนี่ครับ เพื่อนอาจจะเห็นตัวนี้ที่นี่ อาจจะเห็นไอ้
ขนาดจอแก
อาจจะเห็นไอ้เคียงนี่ที่นี่
อาจอแก
มันเป็นแท็กซี่ที่นี่ ครับผมครับผม โอ้
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้งเป็นยังไง
ครับครับครับ โอ้ตื่นเต้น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 เปิดไฟร้านร้านเปิดเปิดไฟเปิดเออน้องไฟเปิด
เอ ออ่า เป็นยังไงเนาะเป็นยังไงเนาะเพื่อนแหนมเถอะบาย อื
เออ
ม
เออ
อืมแถมแถมแถมอัปโปนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มากไม่มายแต่ว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจจากลุงเด่นนะ
เออ บ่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  ถือว่าเป็นของใหม่ถือว่าก็เป็นไม้ของไม่ถือว่าเป็นของใหม่ของดีๆที่ว่าเกิดขึ้นมา
เท่ เท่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 เอออันนี้อิซิเซรีเด้อ
โอ้โห
ของขวัญจากลุงเด่น
อือหือ
อื ม
โอ้โห
เซอร์ไพรส์มากเลยได้นี่
โอ้โห
สวยสวยสวย ยุใส่ละนะคือเปิดไป เอออาจจะไม่ได้ชาร์จเป็ดหรือว่าอะไร
เอ อซิมเฮากับท่านได้ใส่เนาะท่านได้ใส่ใส่ซิมใส่
เออเออให้เบิ่งจังสี่เนาะอ่ะเอฟ
อือหือ
ซี นะ เดี๋ยวรอลุงเด่นมา
โอ้ยกล่องคือสวยเนาะ
อ่า Happy birthday to you โอเคค่ะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณยังมาไม่ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ประทับใจมากครับ ขอบคุณมากครับผม ดีใจดีใจดีใจปลื้มใจประทับใจมากเลย
โอ้วันนี้ก็ม่วนงานสันเล้ากันนะครับผู้จัดการเป็นยังไงบ้างโอ้โห
ค่ะใช่ค่ะโอ้น้องฟิงสนุกใหญ่เลยค่ะลุงเด่น
ดูเนี่ยอันนี้คุณมาริยารีสอร์ทนะครับแม่น้องมอนนะครับรีสอร์ทบ้านร่องหวายเรานะครับน้องฟิงค์เนี่ยเดี๋ยวจะได้ไป
จ้ะ ค่ะ
พักรีสอร์ทฟรีซะแล้วเนี่ยนะอ่านี่ ดูยายทันดูทีมงานเราสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ครับน้องฟิงค์ก็สู้ไม่ถอยครับวันนี้
ค่ะ โหมาอยู่กับทีมงานอีสานน้องฟิงบอกว่าสนุกมากเลย
นะ นู่น มาริยารีสอร์ทแบบจัดเต็มแม่คุณแม่ยังสวยครับนี่แหมยังสาวอยู่เลยคุณแม่นะครับ
ค่ะ
เจ้าของร้านศัลยกรรมที่เกาหลีนะครับพี่น้องเป็นยังไงสวย
ค่ะ สวยมากนะเห็นไหม
เนี่ย หน้าเด็กเท่ากับน้องฟิงค์เลยเห็นไหมโอ้เป็นยังไงคุณแม่นะ
แล้ว น้องฟิงกับคุณยายแหม่มนี่โอ้โห
อืม
เหมือนรู้จักกันมาก่อนเลยอ่ะ
ต้องเรียกคุณนายคุณยายแหม่มเลยเหรอนี่เจ๊บอลครับอ่าเจ๊บอลมาแต่เกาหลีครับซื้อรถใหม่เดี๋ยวต้องไปฉลองรถใหม่เจ๊บอลด้วยนะนะดูทีมงานเรามวนงานสันเล่าพี่น้อง
ค่ะ
นาเล่ก็ชิวๆหุ่นรุ่น
อืมคุณอายายทันนะโอ้
ยายทันกับแหงมวนพี่น้องนะยายทันยายรุ่นอืม
วันเกิดน้องชาย
น้อง
คุณนะอืมยายลิ
จัดกันเออ
อืม
จัดกันมวนงานสันเล่าครับพี่น้องเอออืมเป็นยังไง
อืม ฟิงชอบมากเลยอ่ะ
นี่ งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลานะครับเดี๋ยวทีมงานสาวๆจะออกไปหากินก๋วยเตี๋ยวกันต่อรู้สึกว่า
จ้ะ
เอฟ ซี ทักมาในเพจป่าเน่อันเน่ออนทัวร์บอกเมื่อวานเจอน้องฟิงค์ด้วยที่หน้า
หน้าเซเว่นจ้ะ
ชายสี่บีเกียวบ้านเรานะนี่ทีมงานก็ งานเลี้ยงก็ต้องมีเลิกลาครับเดี๋ยวสาวๆจะพากันไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องอ่ะล่ำลากันนิดหน่อยเป็นยังไงเนาะอ่ะ
หอมแก้มกันหน่อยอ่ะ
อืม อืมเจ๊จิ๋วเป็นยังไง ยังถือถือเบิกอยู่เจ๊จิ๋วเขาก็เลยอ้าว เจ๊จิ๋วกินแซ่บบ่อืมน้องฟิงแบบมีความสุข happy นะครับพี่น้องอืม
น้องปิง happy มากน้องปิงอ่ะ
ไปละเดี๋ยวให้สาวๆเขาพากันไปกินข้าวก่อนไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนจะได้กินหรือเปล่าไม่รู้รอติดตาม
ค่ะ
อี พี ต่อไปนะครับพี่น้องความสนุกกำลังจะเริ่มขึ้นครับน้องฟิงซีเวาอีสานได้บอต้องรอติดตาม อี พี หน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ อี พี นี้ไปแล้วเนาะเจอ
จ้ะไปแล้วนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ลุงเด่นและน้องฝ้ายนะคะพูดแล้ว
โอ้ยเครื่องเสียงอยู่บ่นี่ โอ้เครื่องเสียงเจ๊บอลขับเฟอร์รี่แต่ว่าใช้รถมอนเทปอยู่เหรออืมไปแล้วครับสวัสดีครับ
คักเลยเด้